สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรินาถ เสวตสุภรสำหรับในวันนี้จะขออนุญาตมาอธิบายในส่วนของมาตรฐานที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 2 สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ในส่วนของประเด็นการพิจารณาสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุน กำกับ ดูแล และติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด และมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะสำหรับในประเด็นการพิจารณานี้นะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 ระดับด้วยกันก็คือ มีตัวประเด็นย่อยในส่วนของระดับการศึกษาปฐมวัย และก็ ในประเด็นย่อยของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยในประเด็นการพิจารณานี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาเมื่อได้ตอบมาแล้ว จะพบว่าจะสามารถนำข้อมูลตรงที่เขตพื้นที่การศึกษาได้มีการตอบนะคะ ไปใช้ตอบในส่วนของจุดเน้นของนโยบายสพฐด้านประสิทธิภาพในส่วนของข้อ 9 ด้วยนะคะ คือในเรื่องของการพัฒนาระบบประกันคุณภาพสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ฉะนั้นจะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างมาตรฐาน แล้วก็ในการ ตอบเพื่อตอบจุดเน้นของนโยบายสพฐด้วยนะคะ สำหรับประเด็นย่อยนะคะ จะขออนุญาตลงในตัวประเด็นย่อยแรกคือในประเด็นย่อยของระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะสำหรับตัวประเด็นย่อยนี้จะมีการติดตามและประเมินผล เฉพาะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเท่านั้นนะคะ โดยจะพบว่าในประเด็นย่อยตัวนี้จะมีคำสำคัญอยู่ประมาณ 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ คือประเด็นแรกในเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแล ในตรงส่วนนี้ก็จะหมายถึงว่าเขตพื้นที่เนี่ยได้มีการดูแลช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็ติดตามในเรื่องระบบประกันคุณภาพของโรงเรียนอย่างไร เพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะไปรับการประเมินคุณภาพภายนอกต่อไปนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ จะเป็นการดูว่าทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีการ อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีการนำผลการประเมินในปีงบประมาณหรือปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ มาใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์ และหลังจากที่ได้ผลต่างๆ เหล่านี้ อยากจะเห็นว่าเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยมีการนำผลตรงส่วนนี้มาใช้ในการวางแผนในการทำงานของเขตอย่างไรบ้าง รวมไปถึงการยกตัวอย่างเช่นในกระบวนการทำงาน เช่นมีการแบ่งผู้รับผิดชอบ หรือการมีส่วนร่วมกับภาคส่วนหรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษานะคะ แล้วก็มีการให้เห็นถึงว่ามีการนำไปปฏิบัติ แล้วก็นำไปสู่การ ลงมือถึงสถานศึกษาอย่างไรบ้างนะคะ และสุดท้ายในขั้นตอนสุดท้ายคือจะนำไปสู่ถึงการกำกับดูแลนะคะของเขตพื้นที่การศึกษาเองว่ามีการกำกับดูแล อย่างไรบ้างกับสถานศึกษาที่อยู่ภายในสังกัดนะคะ ในส่วนของคำสำคัญต่อไปก็คือในเรื่องของการส่งรายงานประเมินตนเองภายในเวลาที่กำหนด ตรงส่วนนี้ก็จะพบอยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขของระดับคุณภาพเช่นกันนะคะ ตรงส่วนนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาเองก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นนะคะ ว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาเองเนี่ยมีการขับเคลื่อนกระตุ้นกับสถานศึกษาอย่างไรบ้างเพื่อให้ส่งในเรื่องของการประเมินตนเองนะคะ ในเวลาที่สพฐ.ได้มีการกำหนดนะคะ ต่อมาในส่วนของประเด็นถัดไปในเรื่องของผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในแต่ละมาตรฐานนะคะ สำหรับในปีนี้ในการดูผลการเพื่อที่จะใช้มาตอบในเรื่องของเงื่อนไขนะคะ เราจะดูจากผลการประเมิน โดยแยกออกเป็นแต่ละมาตรฐานนะคะ จะไม่ได้เป็นภาพรวมเหมือนอย่างเช่นของปีที่แล้วนะคะ ก็คือในระดับปฐมวัยก็จะมี3มาตรฐานด้วยกันนะคะ ตรงส่วนนี้ในการที่จะพิจารณาตามเกณฑ์การประเมินเราก็จะดูจากเป็นรายมาตรฐานนะคะ และประเด็นถัดไปในเรื่องของผลการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนนะคะ ตรงส่วนนี้คือด้วยความที่ก็เข้าใจทางเขตพื้นที่การศึกษา และมีสถานการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เข้ามานะคะ ก็เลยส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายนอกเนี่ยอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนด ดังนั้นสำหรับในปีงบประมาณของ 2564 นี้นะคะ ทางสตผ.จะขออนุญาต ยกเว้นในการประเมินในเงื่อนไขนี้ในระดับคุณภาพออกไปก่อนนะคะ ต่อมาในส่วนของระดับคุณภาพนะคะ ตามที่ได้เห็นก็คือจะเป็นการยกตัวอย่างระดับคุณภาพในระดับที่ 5 นะคะ ก็คือจะเป็นการเอาคำสำคัญที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ เอามาใช้เป็นเกณฑ์เพื่อใช้ในการประเมิน ในแต่ละระดับคุณภาพนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างระดับคุณภาพที่ 5 ก็คือในเงื่อนไขข้อที่ 1 จำนวนสถานศึกษาได้รับการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยหน่วยงานต้นสังกัด100%นะคะ และเงื่อนไขที่ 2 คือจำนวนสถานศึกษาส่งรายงานการประเมินตนเอง ภายในเวลาที่กำหนด100%นะคะ และเงื่อนไขที่ 3 คือจำนวนสถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาในแต่ละมาตรฐานนะคะ ระดับดีขึ้นไปนะคะ โดยตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นการดูในผลในของแต่ละมาตรฐานนะคะ ดูว่า ในการประเมินในแต่ละระดับคุณภาพของในแต่ละมาตรฐานเนี่ยทั้ง5ระดับคุณภาพนะคะ เราจะดูตั้งแต่ระดับดีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ต่อมาในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินงานตรงส่วนนี้ ในข้อ 2 1.1 กับ 1.2 นะคะ ในการคำนวณ ส่วนที่ใช้เป็นฐานจำนวนสถานศึกษาที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณตรงนี้ก็คือจะเป็นจำนวนสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมด ที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือใช้ตอบในข้อของ 1.1 1.1 ก็คือในส่วนของสถานศึกษาที่ได้ มีการจัดการเรียนการสอนปฐมวัยแล้วมีการได้รับการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลตามระบบของประกันคุณภาพภายในนะคะ แล้วก็ในส่วนข้อ 1.2 ก็คือสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนปฐมวัยมีการส่งรายงานการประเมินตนเองภายในเวลาที่กำหนดนะคะตรงส่วนนี้ฐานคิดก็คืออย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะคะก็คือเป็น ฐานคิดคือจากจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยซึ่งจะเป็นข้อมูลของปีการศึกษา 2563 นะคะ ส่วนข้อมูลต่อไปในส่วนของผลการดำเนินงานที่จะต้องกรอกก็คือในส่วนของตาราง 3.2.1 ซึ่งเป็นการกรอกสรุปในของตารางนะคะดังที่เห็นในภาพนะคะคือเป็นตารางที่แสดงผลการประเมินตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยจะจำแนกเป็นรายมาตรฐานของสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะก็คือในตารางนี้ก็คือจะให้ทางเขตพื้นที่การศึกษาจะเห็นว่ามันจะมีการแบ่งมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยเป็น3มาตรฐานนะคะแล้วก็สิ่งที่เขตจะต้องกรอกก็คือในส่วนของสถานศึกษาที่มีการ จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัยคือเป็นการกรอกว่าจำนวนสถานศึกษาในสังกัดกี่แห่งนะคะที่มีการจัดการเรียนการสอนปฐมวัยแล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่เขตต้องกรอกคือในแต่ละมาตรฐานเนี่ยเขตจะต้องมีการกรอกผลการประเมินนะคะตามระดับคุณภาพภายในของสถานศึกษาปฐมวัยว่าในแต่ละระดับคุณภาพคือตั้งแต่ระดับกำลังพัฒนาปานกลางดีดีเลิศยอดเยี่ยมนะคะคือเขตต้องมีการรวบรวมนะคะว่าจำนวนสถานศึกษาที่ได้ผลการประเมินในแต่ละมาตรฐานเนี่ย มีกี่แห่งนะคะเพื่อที่มากรอกในตารางอันนี้นะคะหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะใช้ไปใช้ในการประเมินของเกณฑ์ระดับคุณภาพก็คือส่วนที่เป็นสรุปผลใน2คอลัมน์หลังนะคะสรุปผลการประเมินคุณภาพภายในรายมาตรฐานระดับดีขึ้นไป ตรงส่วนนี้คือเราก็จะเอาจำนวน ของสถานศึกษาที่อยู่ในระดับดีดีเลิศแล้วก็ยอดเยี่ยมนะคะมารวมกันเพื่อที่ว่าจะเอาไปใช้เปรียบเทียบกับเกณฑ์เปรียบเทียบเป็นค่าร้อยละก่อนนะคะแล้วก็ไปเปรียบเทียบตามเกณฑ์ระดับคุณภาพต่อไปนะคะ ต่อมาในส่วนของรายงานในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะคะในส่วนของวิธีการดำเนินงานตรงส่วนนี้ก็คือจะมีการให้เขตนะคะ มีการรายงานว่าเขตเนี่ยมีการจัดทำข้อมูลจัดทำแผนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนกำกับดูแลติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในอย่างไรบ้างนะคะก็ตรงส่วนนี้สิ่งที่เขตจะสามารถเขียนนะคะก็อาจจะนำคำสำคัญที่ได้กล่าวมาจากข้างต้นนะคะมาใช้เขียนก็คือให้เขตมีการ อาจจะเริ่มจากการอธิบายนะคะว่า ฐานข้อมูลที่เขตมีอยู่แล้วเช่นในเรื่องของระบบประกันคุณภาพภายในที่เขตได้มีการส่งอย่างปีที่แล้วก็ได้ค่ะเอามาใช้ในการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างไรบ้างหลังจากวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วเขตเอามาข้อมูลตรงส่วนนั้นเนี่ยมาใช้ในการวางแผนเพื่อพัฒนาปรับปรุงหรือต่อยอดกับการทำงานของเขตกับสถานศึกษาในสังกัดอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เห็นว่าเขตเนี่ยมีการวางแผนการทำงานอย่างไรบ้างนะคะและอาจจะสรุปไปยังขั้นตอนสุดท้ายคือสุดท้ายแล้วหลังจากที่เขตมีกระบวนการทำงานต่างๆที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยเขตได้มีการสรุปเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นฐานข้อมูลหรือเป็นสรุปรายงานข้อมูลอะไรออกมาบ้างนะคะคือตรงส่วนนี้ก็คือมีความคาดหวังว่าเขตจะได้มีฐานข้อมูลที่เก็บไว้ใช้เป็นตัวเปรียบเทียบเป็นตัวใช้ในเชิงการบริหารต่อไปของเขตนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่ 2 ที่กรอกก็คือเรื่องของแนวทางการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างไร ตรงส่วนนี้นะคะด้วยความที่ในประเด็นตะกี้ก็จะเป็นการพูดในเรื่องของการประกันคุณภาพภายในไปแล้วต่อมาในส่วนของตรงนี้ก็คือด้วยความที่ ในการประเมินของเราอาจจะไม่ได้มีการเก็บข้อมูลในส่วนของการประเมินคุณภาพภายนอกนะคะแต่ส่วนนี้ตรงนี้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแม้ว่าจะไม่ได้มีการประเมินจริงๆแต่ในการขับเคลื่อนก็อาจจะยังต้องคงมีอยู่นะคะในการทำงานของเขตและข้อมูลตรงส่วนนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการตอบจุดเน้นตามนโยบายของสพฐ.ด้วยนะคะก็เลยอาจจะรบกวนให้เขตมีการเขียนว่า ในการทำงานของเขตนะคะซึ่งอาจจะเขตสามารถอาจจะแบ่งก็ได้ค่ะเป็นในบริบทของเขตเองแล้วก็ในบริบทของโรงเรียนที่มีการกระทำด้วยก็ได้ค่ะว่าหลังจากที่เขตมีการ ได้รับนโยบายต่างๆเหล่านี้มาแล้วเขตได้มีการเอาลงไปพัฒนาลงไป นำสู่การปฏิบัติกับสถานศึกษาอย่างไรบ้างเพื่อให้เห็นว่าเขตมีการส่งเสริมช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้สถานศึกษานะคะมีการ มีความเตรียมพร้อมมีการ เตรียมเพื่อที่จะเข้าสู่การประเมินต่อไปอย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เห็นว่าเขตนั้นมีการให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะคำแนะนำช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อเสนอแนะตรงส่วนนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยอาจจะมีการ สะท้อนมาให้เห็นก็ได้ค่ะว่าในการดำเนินงานต่างๆในเรื่องของระบบประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยพบว่ามีปัญหาอะไรบ้างอาจจะทั้งในบริบทของเขตเองหรือว่าบริบทของสถานศึกษาด้วยก็ได้นะคะ ส่วนของเอกสารหลักฐานอ้างอิงเนี่ยก็คือขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะคะที่ผ่านๆมาคือทางเขตก็อาจจะมีการสรุปเป็นภาพในเรื่องของระบบประกันอย่างเดียวเลยว่าในเรื่องของการประกันคุณภาพสถานศึกษาเนี่ยทางเขตมีนโยบายและมีการทำงานอะไรบ้างตรงส่วนนี้เขตก็สามารถที่จะส่งมาได้นะคะหรือว่าบางเขตพื้นที่อาจจะมีการสรุปเป็นรายงานประจำปีของเขตอยู่แล้วตรงส่วนนี้เขตก็สามารถสรุปมาได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดมีให้มีข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันคุณภาพการศึกษานะคะหรือบางเขตเองด้วยความที่เราได้ระบุไปนะคะเอกสารหลักฐานอ้างอิงเนี่ยเป็นข้อมูลที่ของปีงบประมาณ 2563 และ 2564 ซึ่ง ที่จริงแล้วก็คือบางเขตที่อาจจะมีการสรุปสมมติเป็นการสรุปในเชิงของปีการศึกษาก็สามารถที่จะส่งมาได้เหมือนกันนะคะโดยข้อมูลที่เราใช้ก็คือเป็นปีการศึกษา 2563 นะคะด้วยความที่การนับหน่วยของปีการศึกษากับปีงบประมาณอาจจะไม่เหมือนกันก็เลยทางสวตผ.ก็มีการขอข้อมูลอาจจะเป็นรายงานสรุปของปีงบประมาณ 2563 และ 2564 นะคะเพื่อที่จะได้มีความครอบคลุมในปีการศึกษา 2563 ต่อมานะคะในประเด็นย่อยตัวที่ 2 ก็คือในเรื่องของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะในส่วนของระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอันนี้ในส่วนของคำสำคัญจะพบว่าก็จะมีความคล้ายซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเลยค่ะกับในส่วนของระดับการศึกษาปฐมวัยแต่ความต่างก็คือจะต่างที่ว่าจำนวนฐานคิดของจำนวนสถานศึกษาเนี่ย จะมีความต่างกันก็คือจำนวนของสถานศึกษาที่เราจะใช้คิดในตัวของประเด็นย่อยประเด็นนี้คือจะเป็นจำนวนสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ต่างกันอยู่แต่ในส่วนของ การพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนคำนิยามความหมายเนี่ยก็คือก็จะเหมือนกันว่าคือเป็นการส่งเสริมจากเขตในการดูแลช่วยเหลือในเรื่องของระบบประกันคุณภาพของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการส่งรายงานการประเมินตนเองก็คือตามสพฐกำหนดตามช่วงเวลานี้ก็คือจะเหมือนกันนะคะ ผลการประเมินคุณภาพภายในก็คือเราจะดูเป็นรายมาตรฐานเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะต่างจากปีที่แล้วที่จะเป็นภาพรวมของทั้ง3มาตรฐานนะคะ ส่วนของผลการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศตรงส่วนนี้เราก็จะมีการงดการประเมินในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยนะคะ เลยอาจจะทำให้การดำเนินการตามแผนอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่วางไว้นะคะ ในเรื่องของประกันภายนอกเราก็เลยจะขออนุญาต ยกเว้นการประเมินในปีนี้นะคะ ตัดออกจากเงื่อนไขที่จะใช้ในการประเมินนะคะ ต่อมาส่วนของระดับคุณภาพก็จะเป็น เหมือนคล้ายๆกับในระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะ ก็คือจะมีการดูเงื่อนไขก็คือ3เงื่อนไขด้วยกัน ซึ่งก็จะมีเหมือนกับระดับปฐมวัยแต่จะต่างกันบ้างในส่วนของค่าร้อยละนะคะ ตรงส่วนนี้ทางเขตพื้นที่ก็อาจจะศึกษาได้ว่าจำนวนร้อยละมีการไล่ระดับกันลงมานะคะ ส่วนของผลการดำเนินงานก็คือจะมีการก่อก็คือในข้อ 1.1 กับ 1.2 ก็คือ 1.1 ในเรื่องของสถานศึกษาที่จัดการศึกษาปฐมวัยได้รับการพัฒนา ส่งกำกับดูแลส่งสนับสนุนตามระบบการประกันคุณภาพภายในโดยหน่วยงานต้นสังกัด ส่วน 1.2 ก็จะเป็นในเรื่องของ สถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ส่งรายงานการประเมินตนเอง ภายในเวลาที่กำหนดฐานคิดก็คือจะเป็นจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยเป็นข้อมูลของปีการศึกษา 2563 นะคะ สำหรับตารางที่จะต้องกรอกก็คือในส่วนของตาราง 3.2.2 คือตรงตารางนี้ก็จะเป็นการแสดงผลการประเมินตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาโดยจำแนกเป็นรายมาตรฐานนะคะ ของสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยมาตรฐานก็ในตารางก็จะเห็นว่ามีการแยกเป็นรายมาตรฐานนะคะ สิ่งที่เขตจะต้องกรอกก็คือสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอน ในระดับขั้นพื้นฐานเนี่ยค่ะในสังกัดเนี่ยมีกี่แห่ง แล้วก็มีผลการประเมินในแต่ละระดับคุณภาพอย่างละเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของสรุปนี้ก็คือจะเป็นการ คำนวณโดยที่เอาจำนวนสถานศึกษาที่อยู่ในระดับดีดีเลิศยอดเยี่ยมมารวมกันนะคะ แล้วก็คิดค่าร้อยละโดยเทียบจากจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดที่อยู่ในสังกัดในสถานศึกษาที่มีการจัดการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีการคิดคำนวณคล้ายๆระดับการศึกษา ของสถานศึกษาในระดับการศึกษาปฐมวัยนะคะ ส่วนวิธีการดำเนินงานก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสพฐที่อยากเห็นนะคะ ก็คืออยากจะให้ต้องการให้เขตพื้นที่การศึกษานะคะ มีการอธิบายให้เห็นว่ากระบวนการทำงานของเขตในเรื่องของระบบการประกันคุณภาพ การสถานศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะตั้งแต่อย่างเช่นอย่างที่ยกตัวอย่างไปในระดับของปฐมวัยก็คือมีการนำข้อมูลที่มีอยู่มาจัดกระทำอย่างไรบ้างมาใช้วิเคราะห์สังเคราะห์สรุปออกมาและนำไปสู่การวางแผนในการทำงานอย่างไรบ้างนะคะให้เห็นถึงตั้งแต่กระบวนการวางแผนการมอบหมายผู้รับผิดชอบการดำเนินงานการทำเป็นปฏิทินการดำเนินงานจนนำไปสู่การลงถึงสถานศึกษาและนำไปสู่การกำกับติดตามนิเทศจากเขตพื้นที่การศึกษามีการอธิบายให้เห็นว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ในประเด็นต่อมาในเรื่องของ แนวทางการพัฒนาระบบประกันคุณภาพมีการภายนอกนะคะมีการทำอย่างไรตะกี้ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็คืออันแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประกันคุณภาพภายในเนาะในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นระบบการ ประกันคุณภาพภายนอกนะคะคือตรงส่วนนี้ก็คืออยากให้เขตมีการสะท้อนถึงแนวทางในการขับเคลื่อนในการกระตุ้นให้สถานศึกษาเห็นความสำคัญในการรายงานในการเตรียมความพร้อม ในการที่จะ เตรียมเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างไรบ้างนะคะก็อันนี้ก็จะสะท้อนได้ทั้งในบริบทของเขตเองแล้วก็บริบทของสถานศึกษานะคะหัวข้อต่อไปก็คือในเรื่องของปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะตรงส่วนนี้ทางเขตพื้นที่การศึกษาก็สามารถสะท้อนให้เห็นทั้งในบริบทของเขตเองแล้วก็สถานศึกษาได้เช่นกันนะคะว่าในการดำเนินงานต่างๆเหล่านี้ อาจจะสถานการณ์อย่างนี้ทางเขตมีปัญหาหรืออุปสรรคที่พบเจออย่างไรบ้างนะคะ หลักฐานเอกสารอ้างอิงก็เช่นเดียวกันค่ะก็คือเป็นรายงานสรุปผลเกี่ยวกับเรื่องการประกันคุณภาพนะคะของปีงบประมาณ 63-64 ด้วยความที่เราขอข้อมูลในปีเป็นปีการศึกษา 2563 นะคะเราก็เลยต้องขออนุญาตขอข้อมูลที่เป็นรายงานสรุปผลประกันคุณภาพสถานศึกษาในปีงบประมาณ 63-64 2 ปีนะคะเพื่อที่จะได้มีความครอบคลุมในปีการศึกษา 63 นะคะสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากเขตไว้ค่ะในการ ให้ครอบครัวพึงระวังนะคะอย่างปีที่ผ่านมาก็จะพบว่าเขตพื้นที่การศึกษาบางแห่งเนี่ยอาจจะมีการกรอกข้อมูลในส่วนของเชิงปริมาณนะคะอาจจะจำนวนสถานศึกษาเนี่ยมีการกรอกอาจจะสมมติมีหลายที่จำนวนสถานศึกษาในสังกัดกลับไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะอยากให้เขตให้ความสำคัญตรงในการกรอกข้อมูลเชิงปริมาณด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะด้วยความที่ว่า มีข้อมูลเชิงปริมาณที่ต้องกรอกในตารางก็อยากจะฝากให้เขตอย่าลืมกรอกข้อมูลที่เป็นในส่วนของไฟล์ Excel ที่เราแนบไปด้วยนะคะแล้วก็แนบส่งมาในระบบด้วยแล้วก็ในส่วนของกระบวนการดำเนินงานนะคะก็อยากให้เขตอธิบายให้เห็นชัดเจนนะคะแล้วก็ให้เห็นถึงกระบวนการขั้นตอนแล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ผลผลิตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอกสารหลักฐานแนบถ้าเกิดเขตจะมีการแนบเพิ่มเติมก็สามารถแนบได้นะคะแต่ขอให้เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของระบบประกันคุณภาพ ของสถานศึกษานะคะแล้วก็มีความสอดคล้องกับผลการดำเนินงานในเชิงปริมาณตามเกณฑ์ระดับคุณภาพที่เกิดขึ้นมีความสอดคล้องกันด้วยทั้งในส่วนของเชิงปริมาณแล้วก็เชิงคุณภาพนะคะ สำหรับประเด็นการพิจารณาในเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาขออนุญาตจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ